สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตูนค่ะ
แบงค์ครับ จากฟอร์ดศรีนครินทร์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Wildtrak นะครับ ปี สองพันยี่สิบ สีส้มคันนี้นะครับ
ค่ะ Ford Ranger Wildtrak สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะคะ ลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนติเมตรนะคะ หนึ่งในความใส่ใจจาก Ford นะคะ รับประกันเครื่องยนต์ สิบ ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ
นะครับ ไฟที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ จากปี สิบเก้า เป็นปี ยี่สิบ นะครับ จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับสรรพคุณของมันนะครับ จะดีกว่าเดิมตรงที่ว่ามันจะไม่ฟุ้งออกด้านข้างนะครับ แสงยิงแสงเป็นแสงตรงนะครับ ไม่แยงตาคนอื่น นะครับ
ในส่วนด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับล้อลอยขอบ สิบแปด นะคะ สเปคยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด สีทูโทน ขับขี่ได้ทุกสภาพพื้นผิวถนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลุยน้ำ พื้นผิวถนนปกตินะคะ เพิ่มการขับขี่ได้อย่างสนุกสนานมากขึ้นนะคะ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงภายใน ต่อไปนะครับ มันจะเป็นการ เขาเรียกว่าพูดเกี่ยวกับระบบการช่วยเหลือในการขับขี่นะครับหนึ่งจะมี driver alert นะครับ เวลาการเรา เขาเรียกว่าง่วง นะฮะหรือว่าเคลิ้มนั่นแหละ หรือไม่ค่อยได้นอนนะครับ เมาค้างก็มีนะฮะ มันจะมีพวงมาลัยมันจะสั่นนะครับ มันจะคอยเตือนให้เราแล้วเป็นทูบเอ่อรูปถ้วยกาแฟขึ้นมานะครับสองจะเป็น lane keeping นะครับ เวลาการขับขี่ จะอยู่ในเส้นทางขับขี่ปลอดภัยมันจะให้พวงมาลัยดึงกลับ อันนี้สามารถตั้งได้นะครับ แล้วก็ ลำดับต่อไปก็จะเป็นพวกไฟ นะครับ ไฟสามารถปรับสูงต่ำตามระดับของน้ำหนักการบรรทุกได้ นะครับ น้ำหนักคันนี้ที่บรรทุกรวมคนด้วยนะครับ อยู่ประมาณหนึ่งตัน หนึ่งจุดสาม ตัน นะฮะ บรรทุกถือว่าสี่ประตูคันนี้บรรทุกได้หนักพอสมควร นะครับ แล้วก็ภายในก็ทำใหม่ฮะ เป็น ผ้าสีดำฮารูฮาลาสวยเก๋ใช่นะฮะ เบาะก็จะเป็น โทนสีส้มอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว นะครับ ก็สวยดีเป็นเอกลักษณ์ของ Ford ของ Wildtrak นะครับ
และในส่วนของบ้านท้าย
และในส่วนของบั้นท้าย
เอ้ย ด้านท้ายคุณแบงค์มีอะไรเสนอไหมคะ
ไหนขอดูด้านท้าย โอ้ <laughs> ส่วนด้านท้ายนะครับ มันจะมาพร้อมกับ เซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุด นะครับ แล้วก็กันชนหลังของเราหนาเป็นพิเศษนะครับ จะ เสริมเหล็ก สอง ชั้นนะครับ แล้วก็ฝาท้ายผ่อนแรงทำให้น้ำหนักเบานะครับ ผู้หญิงก็ใช้ได้ ผู้ชายใช้ดี เด็กสตรีมีครรภ์ใช้ได้หมดเลยนะครับ เวลาขนของขึ้นขึ้นรถนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่ชอบเรานะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe เอา Subscribe นะครับแล้ว
Subscribe และกดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ
โอเคนะครับ รู้จริง
ตัวจริงเรื่องฟอร์ด
เรื่องฟอร์ด